โอ้โห มีข่าวใหญ่ที่น่าตื่นเต้นมากเลยครับ นิตยสารท่องเที่ยวชื่อดัง Travel Plus Leisure เขาเพิ่งประกาศผลเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน น่าสนใจมาก
และที่หนึ่งก็คือเชียงใหม่ของเรานี่เองครับ สุดยอดไปเลย ด้วยคะแนนตั้ง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่
ๆ สูงมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ กรุงเทพเราก็ไม่น้อยหน้า ได้อันดับ สาม ไปครองคะแนน เก้าสิบเอ็ดจุดสามสี่
โอ้โห ติด top three สองเมืองเลย
ใช่ครับ แพ้โตเกียวที่ได้อันดับ สอง ไปนิดเดียวเอง คะแนนเขา เก้าสิบเอ็ดจุดสามเก้า
ห่างกันนิดเดียวจริง ๆ ค่ะ แสดงว่าสูสีกันมาก
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกลงไปหน่อยว่า อะไรคือเคล็ดลับ อะไรทำให้เชียงใหม่เอ่อแบบว่าโดดเด่นจนคว้าที่หนึ่งมาได้
น่าสนใจมากค่ะ การที่ทั้งเชียงใหม่และกรุงเทพติดอันดับสูงขนาดนี้ก็เป็นการตอกย้ำว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงจริง ๆ นะคะ
คะแนน เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับทาง Travel Plus Leisure เขาชี้ไปที่จุดเด่นอะไรเป็นพิเศษของเชียงใหม่บ้างครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ค่ะ จากข้อมูลที่เขาให้มานะคะ ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือเรื่องของวัฒนธรรม
วัฒนธรรมล้านนา
ใช่ค่ะ วัฒนธรรมที่ยังเข้มข้น มีเอกลักษณ์ แล้วก็มันไม่ได้อยู่แค่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ คือมันผสมผสานอยู่ในวิถีชีวิตจริง
อ๋อ หมายถึงเราไปเที่ยวก็ยังสัมผัสได้ง่าย ๆ อะไรแบบนั้น
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ เช่น วัดวาอารามเก่าแก่ ที่อยู่คู่กับคาเฟ่เก๋ๆ ร้านอาหารดีๆ อะไรแบบนี้
เข้าใจเลยครับ มันมีชีวิตชีวา
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนเรื่องอาหารท้องถิ่น อันนี้ขึ้นชื่อมากๆอยู่แล้ว
อันนี้เรื่องใหญ่เลย ยิ้ม
ค่ะ <laughs> แล้วก็บรรยากาศของผู้คนที่เขาบอกว่าเป็นมิตร อัธยาศัยดี
อบอุ่นอบอุ่นนะครับ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือธรรมชาติ ความงามของทิวทัศน์รอบๆเมือง มีทั้งภูเขา อุทยานแห่งชาติ
เขาพูดถึงดอยสุเทพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาพูดถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเลยว่า เป็นเหมือนแลนด์มาร์คสำคัญที่เป็นทั้งศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็เป็นจุดชมวิวยอดนิยมด้วยค่ะ
ฟังดูครบเครื่องจริง ๆ นะครับ ทั้งวัฒนธรรม อาหาร ผู้คน ธรรมชาติ แล้วมีอะไรอีกไหมครับที่ทำให้เชียงใหม่เอ่อโดดเด่นเป็นพิเศษในมุมมองของเขา
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องความใส่ใจในกิจกรรมอนุรักษ์
อนุมักษ์หมายถึงพวกธรรมชาติ
ใช่ค่ะ รวมถึงเรื่องสัตว์ด้วย โดยเฉพาะเรื่องปางช้าง หรือศูนย์บริบาลช้างที่เน้นการดูแลอย่างมีจริยธรรมอะค่ะ ไม่ใช่แค่เอามาแสดงโชว์
อ๋อ เข้าใจครับพวก Elephant Sanctuary อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ จุดนี้ได้รับการพูดถึงแล้วก็ชื่นชมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก มันสะท้อนว่าเดี๋ยวนี้นักเดินทางเขาให้คุณค่ากับเรื่องความยั่งยืน การท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบมากขึ้นด้วยค่ะ
จริงด้วยครับ เทรนด์นี้กำลังมาแรงเลย แล้วนอกจากเชียงใหม่ โตเกียว กรุงเทพที่เราคุยกันไป มีเมืองอื่นที่ติดอันดับต้นๆอีกไหมครับ
มีค่ะ ใน top ห้า นะคะ อันดับ สี่ คือเมืองใจปูที่อินเดีย
อ๋อ ใจปู นครสีชมพู
ใช่ค่ะ แล้วก็อันดับ ห้า คือฮอยอันของเวียดนาม เมืองมรดกโลก
โอ้โห แต่ละเมืองก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปเลยนะครับ แสดงว่าเอเชียเรานี่มีของดีเยอะจริง
ใช่เลยค่ะ มีความหลากหลายมาก
ๆ การที่เมืองไทยเราได้ถึง สอง อันดับใน top สาม เนี่ย มันมีความหมายหรือส่งผลยังไงกับภาพรวมของประเทศเราบ้างครับ
ๆ มีความหมายมากเลยค่ะ ทางภาครัฐเองอย่างคุณศศิกานต์ วัฒนจันทร์ รองโฆษกก็ออกมากล่าวขอบคุณคนไทยทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งเรื่องการช่วยกันดูแลความปลอดภัย การพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือน้ำใจไมตรี การต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่น
อืม เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจร่วมกันจริง
ค่ะ การจัดอันดับครั้งนี้ก็เหมือนกันการช่วยยืนยันชื่อเสียงของประเทศไทยในเวทีโลกว่า เรายังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมระดับท็อปอยู่ แล้วก็ตอกย้ำศักยภาพว่า เราสามารถเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพของภูมิภาคนี้ได้
ๆ ถ้าให้สรุปแบบรวบรัดเลย ปัจจัยสู่ความสำเร็จของเชียงใหม่ครั้งนี้ ก็คือส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ของวัฒนธรรมที่มีชีวิต อาหารอร่อย คนน่ารัก ธรรมชาติสวยงาม แล้วก็บวกเรื่องความใส่ใจในการอนุรักษ์เข้าไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นส่วนผสมที่กลมกล่อมมาก
ครับ ครบจริง
ๆ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนิดนึง
ๆ ครับ ยังไงครับ
คือการที่เมืองที่เน้นวัฒนธรรมกับธรรมชาติมาก ๆ อย่างเชียงใหม่เนี่ยคว้าอันดับหนึ่งไปครอง
อืม
ในขณะที่เมืองหลวงใหญ่ทันสมัยอย่างกรุงเทพก็ยังติดอันดับสูงอยู่ด้วย
อืม จริงด้วยครับ
มันอาจจะกำลังสะท้อนให้เห็นหรือเปล่าคะว่านักเดินทางทั่วโลกสมัยนี้ เขาอาจจะกำลังมองหาประสบการณ์ที่มันหลากหลายมากขึ้น ลึกซึ้งขึ้น ให้ความหมายมากกว่าแค่ความสะดวกสบาย หรือความซีวิไลซ์แบบเมืองใหญ่อย่างเดียว
อ๋อ เหมือนกับว่าอยากได้ทั้งสองแบบหรืออยากได้อะไรที่มัน authentic มากขึ้น
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นแบบนั้น คือต้องการประสบการณ์ที่แท้จริง สัมผัสได้ถึงรากเหง้า วัฒนธรรม แล้วก็เรื่องความยั่งยืนด้วย ก็น่าคิดนะคะว่าเทรนด์การท่องเที่ยวในอนาคต อาจจะให้น้ำหนักกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้ค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดตามจริง ๆ ครับว่า ต่อไปการเดินทางท่องเที่ยวจะเป็นยังไงกันต่อ